สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม BizBlox นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Tier List ใหม่นะครับ Tier List ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ Tier List ของการจัดอันดับ Stand ที่ใช้ฟาร์มแล้วนะครับทุกคน Tier List ตัวนี้จะเป็นการจัดอันดับ Stand ที่ใช้ตีบอสพุชชี่ที่เป็นบอสใหม่ที่เราเห็นกันใน tester ที่มีการลงคลิปไปเนี่ยครับว่า Stand ตัวไหนมีข้อดียังไงในการตีนะครับ แล้วก็เราควรจะบิวทีมที่ลงไปตีเนี่ยควรจะมีตัวอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไกด์ทุกคนดูกันเลยครับผม โอเค เรามาเริ่มกันที่ phase ที่หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าบอสพุชชี่นะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอจาก community ที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบอสพุชชี่เนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างนะครับนะ โดยเริ่มต้นเลยเนี่ยที่ phase ที่หนึ่งนะคุณผู้ชมมันจะเป็นทางด้านของ White Snake นะครับนี่ที่เขาตีกันอยู่นี่ก็เป็น White Snake นะครับ เจ้าเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ม่วงๆทุกคนจะสังเกตแต่ผมจะลองกอไปให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ครับมันจะมีเอฟเฟกต์ม่วงๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วหลังจากที่มันปล่อยเอฟเฟกต์ม่วงๆออกมาเนี่ยทำให้คนในพื้นที่นะครับ อย่างเช่นคนนี้นะเห็นไหมเขาเปิด ดี โฟร์ ซี อยู่แต่ว่า ดี โฟร์ ซี เนี่ยไม่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นความสามารถเหมือนกับเจ้า White Snake ปกติเลยนะครับ นะก็จะทำให้ Stand โดน mute นะครับผมนะส่วนในความสามารถเนี่ยเป็นการพ่นควันนะคุณผู้ชมก็จะเป็นตรงจุดนี้เลยเห็นไหมครับ เมื่อเราโดนพ่นควันเนี่ย skill ก็จะกดไม่ได้เหมือนโดนใบนะแล้วก็จะเดินช้าด้วยนะครับนะ อ่าแล้วผมจะมาพูดถึงข้อควรระวังของการเจอเจ้าบอสตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ เวลาที่ทุกคนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งตี้จำนวนคนมากๆเนี่ยอย่างเช่น สามถึงสี่ คนหรืออาจจะสองคนเนี่ยให้ระวังท่านี้ของมันเป็นพิเศษ เพราะมันจะทำให้คุณตายได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูก่อนนะว่าเนี่ยสมมติว่าถ้าเราโดนท่านี้นะครับคุณผู้ชมแล้วบอสมันอยู่ใกล้เรานะปุ๊บเราเจ็บเห็นไหมคนนี้เลือดสามหมื่นนะครับโดนไปประมาณหมื่นห้านะถ้าผมเดานะประมาณหมื่นห้านะอ่ะดู อ่ะโดนเลือดสามหมื่นหนึ่งนะครับเลือดลดไปประมาณครึ่งหลอดเกินครึ่งหลอดด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็จะติด slow เดินช้าถ้าบอสอยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาบอสสามารถเดินมาแล้วต่อยคุณตายตรงนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยสำหรับการที่ใครจะไปโซโล่หรือจะไปเล่นตี้คนน้อยนะครับสำหรับเจ้าบอส White Snake นะครับก็ให้ระวังท่านี้ดีๆนะครับ แนะนำว่าควรจะมาหลายคนมากกว่าคนเดียวนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวเนี่ยแล้วโดนท่านี้ไปบอสเดินมาตบเราตายเลยนะครับก็คือเริ่มใหม่นะอันนี้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับบอสพุชชี่นะครับนะจริงๆหลายคนอยากให้มันโซโล่ได้นะครับด้วยการที่ว่า skill ของมันออกแบบมาไม่ให้ผู้เล่นสามารถโซโล่ได้นั่นเองนะครับ อ่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับตั้งแต่เริ่มเนี่ยทางทีมงานเนี่ยได้ทำการคิดเกี่ยวกับบอสตัวนี้ออกมาโดยในรูปแบบการตีของมันเนี่ยคือเราต้องการให้บอสตัวนี้เป็นบอสที่ผู้เล่นต้องตั้งตีมาตีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการโซโล่เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะมีทางเดียวคือคุณจะตีมันจนคุณรู้จังหวะที่มันจะปล่อยควันแล้วคุณหลบได้ทุกครั้งอ่ะอันนี้อาจจะมีโอกาสนะครับแต่มันก็ตีนานมากเพราะว่า Stand คุณจะใช้งานไม่ได้นะมันเป็นเรื่องยากที่คุณจะสู้กับบอสเนี่ยที่เลือดค่อนข้างเยอะด้วย หามอนอย่างเดียวนะคุณผู้ชม ในจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเพื่อนของเราเนี่ยโดนจับลอยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้หลังจากที่เราตีเจ้าบอสพุชชี่เนี่ยจากเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เหลือประมาณ หกสิบ นะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามันจะทำการเปลี่ยน phase นะครับเป็นทางด้านของซีมูนนะครับซีมูนเนี่ยความสามารถจะไม่ได้โกงเท่าไวสเน็กนะครับซีมูนจะเป็นการดูดนะครับดูดคนเข้ามาแล้วก็ใช้ท่า crush นะครับในการยกแล้วก็ทำ damage นะครับนะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เป็นท่า crush นะครับดูดมาประมาณนี้โดนทุกคนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าโดนดูดเนี่ยก็คือโดนดึงเข้าไปหาเลยนะ อันนี้ ค่อนข้างมันไม่เชิงวุ่นวายแต่มันปวดนะครับนะอ่ะหลังจากที่ เราได้ผ่าน phase ซีมูนไปแล้วซีมูนเนี่ยผมไม่พูดเลยมากแล้วกันเพราะมันตีค่อนข้างง่ายนะครับเมื่อเทียบกับไวสเน็กนะเพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยน phase ซีมูนเนี่ยถ้าเรา burst กันเนี่ยจริงๆแป๊บเดียวนะครับจะตีไวกว่าไวสเน็กเพราะว่าเราใช้ stand ได้นะไวสเน็กนี่ใช้ stand ไม่ได้เลยมันเลยค่อนข้างนานนะครับนะก็หลังจากที่เหลือเลือดประมาณ สามสิบ นะถ้าผมจำไม่ผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม มันจะทำการเปลี่ยนร่างตัวเองนะกลายเป็น Made in Heaven นะครับ อ่ะมันจะมีเครื่องบินจะลอยขึ้นนะสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องบินจะลอยขึ้นแล้วตัวพุชชี่เนี่ยมันจะเริ่มเรือนแสงนะครับเครื่องบินจะลอยขึ้นก่อนนะขั้นตอนแรก อันนี้ก็โดน stun รัวๆนะครับนะขึ้นไม่ได้นะโดยตัวซิกพิตัลนะครับ อ่าลอยขึ้นมาครับแล้วหลังจากนี้ มันก็จะทำการแปลงร่างอยู่ประมาณระยะหนึ่งนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมข้ามไปต่อ Made in เลยแล้วกันอ่ะพอกลายเป็น Made in เนี่ยการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยจะเร็วขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับมองไม่ทันเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูเลย เนี่ยมองประมาณนี้เลยเห็นปะภาพมันจะกระตุกหน่อยนะผมขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมถ้าไม่มี Star Platinum มาหยุดเวลาเนี่ยคือเราจับพุชชี่ไม่ได้เลยนะครับเป็นเรื่องยากมากเลยที่จับพุชชี่นะมันจะมีแบบว่า อ่าบางช็อตที่มันเดินบ้างแบบว่าเดินแต่มันไม่ได้เดินแบบแบบพวกบอสธรรมดานะครับมันเดินแล้วมันพุ่งพุ่งไปมาอย่างเงี้ย เราอาจจะพอตีทันในจังหวะนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมันจะมีอีก action หนึ่งว่ามันมันจะเป็นท่าหมุนนะครับอ่านี่คุณผู้ชมจากตรงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นว่ากิมมิคของบอสมันเป็นยังไงนะครับมันจะพุ่งแบบไหนเนี่ยเรามาดูเลยเห็นไหมพุ่งแบบนี้เลยเห็นไหมไม่มีตาแพทย์ไม่มีตัว stun เนี่ยคือจับมันไม่ได้เลยนะมันพุ่งเร็วมากเห็นไหม เนี่ยการเดินปกติของมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เห็นไหมเนี่ยจะแป๊บนึงเจ็บละเจ็บละเจ็บละเห็นไหม อ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีอีกท่าหนึ่งแต่ว่าในคลิปเนี่ยมัน lag นะมันมองไม่ค่อยรู้เรื่องมันจะเป็นท่าวิ่งวนนะครับมันจะล็อกผู้เล่นหนึ่งคนนะแล้วทำการวิ่งวนไปวงกลมนะคุณผู้ชม แล้วมันจะทำการปามีดใส่เรื่อยๆนะครับหลังจากที่มันวิ่งอยู่เนี่ยในขณะที่มันวิ่งอยู่แล้วก็จะทำการสุ่มนะครับนะบางทีเนี่ยก็พุ่งเข้าไปแทงเลยนะพุ่งเข้าไปกระซวกเลยหรือว่าอาจจะวิ่งวนไประยะหนึ่งแล้วก็กระซวกเลยอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นการวิ่งวนนะครับหลังจากที่ มันจะ finish แล้วเนี่ยคือมันจะพุ่งเข้าไปต่อยในท่าสุดท้ายนะ อ่ากิมมิคตัวนี้ผมจะแนะนำว่าให้มันปามีดที่ครบสามครั้งนะถ้าใครนับเนี่ยนับเลยมันปามีดหนึ่ง สอง สามคุณกดคาเซนเลยมันจะมีโอกาสหลบได้มากที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่า มันมันไม่แทงคุณตั้งแต่การปาครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองเนี่ยหลังจากครั้งที่สามเนี่ยมันจะต้องปา มันจะต้องแทงคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้สังเกตตอนที่มันหมุนนะมันปามีดครบสามครั้งให้เราทำการคาเซนทันทีนะครับ จะมีโอกาสหลบได้ค่อนข้างมากนะท่านี้ damage ค่อนข้างแรงนะครับ ระวังด้วย และคนที่โดนล็อกนะพยายามอย่าไปเดินใกล้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันหมุนเนี่ยเพื่อนที่ไปโดนมันชนเนี่ยจังหวะที่มันหมุนเนี่ยก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องของบอบบูชี่เนี่ยจะมีจุดหนึ่งก็คือเมื่อบอบบูชี่เนี่ยมันแปลงร่างเป็น Made in Heaven ใช่ไหมครับ แล้วเราตีตีมันอยู่เนี่ย แล้วเวลามันหมดนะครับ เวลาใกล้จะหมดมันจะเป็นภาพประมาณเนี้ยเวลาใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาจัด tier list stand เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าหลังจากที่เวลาหมดเนี่ย ทุกคนก็จะตายนะครับนะจะตายแล้วบอสก็จะ reset นะครับเมื่อไม่มีคนตีมันอยู่เนี่ยก็จะ reset ทันทีนะครับ อันนี้เป็น อ่าเกี่ยวกับตัวพุชชี่นะครับที่ผมจะมาอธิบายทุกคนฟังเกี่ยวกับเจ้าตัวบอสก่อนขั้นตอนแรกนะครับนะ เราไปต่อกันที่เรื่องของ tier list stand กันเลยนะอ่ะผมจะไล่กับเรื่องที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับนะอย่างเช่นพวก tier D อย่างเงี้ยผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมากนะคุณผู้ชม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่ามันมันไม่จำเป็นต้องพูดนะว่าทำไมมันถึงตีไม่ดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆก็แล้วกันนะ White Snake เนี่ยมันปิด stand พุชชี่ไม่ได้นะครับ ก็ damage น้อยด้วยก็ไม่ค่อยดีนะครับซีมูนก็ damage น้อยนะครับไม่ดีนะซินเดอเรลล่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไอ้นี่ไอ้มันชื่ออะไรนะไอ Chili Pepper เนี่ยหนักพอๆกันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน เพราะว่า damage ค่อนข้างน้อยแล้วก็ในที่นี้ไม่มีเครื่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ ก็เอาไปเก็บได้เลยนะครับนะต่อมาเป็นทางด้านของโจเซฟนะครับโจเซฟนี่ก็ อ่า พี วี พี อย่างเดียวนะครับปกติบอสไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะห่วย ไม่ใช่เลสนะครับไม่ไม่ดีครับ damage น้อยเกินนะครับนะไปเล่นเล่นรีเฟียมดีกว่านะครับ Purple Head ครับเอาจริงๆไหม stand มันนิ่งเกินไปไม่ค่อยดีขัดง่ายด้วย แล้วก็ cooldown นานนะครับทำ damage ต่อเนื่องไม่ได้นะ Sticky Finger นะครับนะผมว่าก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้น ถึงแม้ว่าหมัดมันจะไกลแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับผมนะครับนะ Star Platinum เนี่ยอ่า damage น้อยนะครับร่างธรรมดาแล้วก็หยุดหยุดเวลาได้แป๊บเดียวด้วยนะคุณผู้ชมหยุดได้มันสองวิเองนะครับไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ตัวไอ้มันชื่ออะไรนะ The Survival นะครับนะ Survival เนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ได้ช่วยอ่าในการตีบอสขนาดนั้นต่อให้เราอยากจะได้คีดได้อะไรคูณสองหรือว่าเพิ่ม damage อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันทำให้เราเสีย slot การใช้ stand ประเภททำ damage ไปเลยหนึ่งสล็อตนะครับแล้วทำให้ภาระเนี่ยตกไปของเพื่อนนะครับนะเจ้าตัวนี้ถึงไม่เหมาะเลยนะครับในการเอาไปตี The Hand ก็อยู่ใน tier เมเม่ที่ผมเคยจัดนะครับไม่เหมาะนะครับนะ damage น้อยเกินไปนะครับ ต่อมาครับเป็นทางของ stand tier C นะครับที่อ่าแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าคุณอยากใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ส่วน tier D เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับในการตีบอส เจ้า Magician Red Requiem นะครับ แนะนำให้ใช้ระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่ค่อยแนะนำมาก มีตัวที่ดีกว่านะครับนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็น stand ระยะไกลเนาะอย่างแรกแล้วก็บวกกับว่า cooldown นานนะครับ กิน stamina ค่อนข้างเยอะนะในการสู้กับบอสเนี่ยเราต้อง dash ตลอดเวลาเลยนะครับงั้นก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับนะเจ้าตัวนี้ มันเหมาะกับการทำ เอ โอ อี หรือตีมอนจำนวนมากๆ มากกว่าการตีบอสนะครับ ก็ไม่ขอแนะนำมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะคุณผู้ชม ต่อมาเป็นเจ้า The Sun นะครับ The Sun เนี่ยก็ให้เพราะว่าถ้าเราเอาไปตีเจ้า White Snake นะครับ เราสามารถกด The Sun ค้างเอาไว้ต่อให้ White Snake ปิด stand เราเนี่ย The Sun ก็ยังคงรออยู่นะครับนะ อันนี้ยังพอไปเล่นได้อยู่นะ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเล่นนะครับ เล่นได้เหมือนกันนะ The Sun ต่อมาเป็น Killer Queen ธรรมดานะครับ ที่ให้ไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าอย่างน้อยมันยังมี Sheer Heart Attack ที่มันเสกออกมาแล้วมันสามารถป่วนบอสได้พอตัวเลยนะครับนะ แล้วก็มีงูของ โก อี ที่สามารถจะฆ่า White Snake ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อ่าจะบอกว่า สอง ตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้เฉพาะ phase ของ White Snake และ อ่าทางด้านของ Sea Moon นะครับนะถ้าเป็น Made in Heaven แล้วไม่มีทางที่ Sheer Heart Attack กับงูจะตามทันเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นจึงอยู่ใน tier list นี้เลยนะครับ tier C นะครับนะเล่นได้นะครับถ้าคุณอยากเล่นต่อมา Silver Chariot ครับเป็น stand ที่มีความต่อเนื่องนะครับนะก็พอจะตีบอสได้อยู่ในระดับหนึ่งทั้ง สาม phase เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวด้านบนเนี่ยผมว่าภาษีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต่อมาเป็น Crazy Diamond นะครับทำไมทำไม Crazy Diamond อยู่ตรงนี้ เอาจริงๆเนี่ยถ้าคุณทีมเวิร์กมากพอนะครับนะมันสามารถฮิวเพื่อนนะในจังหวะที่เพื่อนจะตายเนี่ยก็สามารถฮิวได้แล้วมันมีท่าแองเจโลนะครับในการแช่แข็งบอสนะครับทำให้เดินไม่ได้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็มีท่า Barrage ที่จะทำ damage ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าให้อยู่กลางๆแล้วกันจะเอาไปเล่นก็ได้ไม่เอาไปเล่นก็ได้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาเป็นซิพิตอลครับสำหรับสายขี้เกียจนะครับ หรือว่าทุกคนที่คิดว่าอ่า Made in Heaven เร็วเกินไปตามไม่ทันหยิบซิกพิตอลมาได้ไหมได้ครับ แต่ข้อเสียผมจะบอกคุณไว้เลยนะ damage น้อยครับ damage น้อยมาก แล้วถ้าไม่มี skill ติดตามเนี่ย damage หายแบบสุดๆเลยคุณไม่มีทางยิงมันโดนอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะ ต่อมาเป็นทางด้านของ tier A นะครับ tier A เนี่ยเป็น tier ที่ดีนะครับดีจนถึงขั้นที่ว่าแนะนำให้เอาไปใช้เลยนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เอามาแทนกันได้นะครับนะทางด้านของ ดี โฟร์ ซี นะคุณผู้ชมที่ผมยกมาใน tier list ของตัว tier A เนี่ยเพราะว่ามันมี skill อมตะนะครับนะถึงแม้ว่า ดี โฟร์ ซี เนี่ยจะไม่ไม่ได้มีความสามารถในการหยุดเจ้าตัวบอสพุชชี่ใน phase สุดท้ายเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าจังหวะที่มัน reset จักรวาลและเรา Love Train ถูกจังหวะพอดีเนี่ยเราอาจจะรอดแล้วก็สามารถยืนต่อไปได้นะครับ เพราะว่ามันทำการฆ่าคนทั้ง map นะแต่ว่า Love Train ทำให้เราเป็นอมตะนะครับเราก็จะไม่ตายนะคุณผู้ชม ต่อมาฮะของ Wonder of You นะครับในหนึ่ง raid เนี่ยในหนึ่ง raid หนึ่งหนึ่งตี้หนึ่งปาร์ตี้เนี่ยผมแนะนำว่า Wonder of You แค่เพียงคนเดียวก็พอนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอาไป สองคนมันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าการเสกรถต่อให้ สิบสอง คนมาเสกใส่คนเดียวพร้อมกันเนี่ยมันก็จะนับแค่อันเดียวนะครับเพราะว่าคำสาปมันติดแค่ครั้งเดียวนะ อันนี้แนะนำว่าถ้าจะเอาไปเล่นก็เล่นแค่คนเดียวดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นทางด้านของคิงคิมสันครับคิงคิมสันเนี่ยที่ผมให้ดีเพราะว่ามันมี skill หลบมี skill หายตัวนะครับนะก็สามารถจะยื้อเวลาได้ระดับหนึ่งถ้าเราเอาไปมันไปเป็นแท้งนะครับนะ แต่ข้อเสียของมันคุณก็ต้องเข้าใจว่าแท้งเนี่ยมันไม่ค่อยมี damage นะก็จะคงเป็นประมาณนั้นนะครับ stand เจ้า Echo ทรีนะครับ Echo ทรี เนี่ยจริงๆ ใครจะไปคิดว่ามันจะติด meta นะครับ จากการลองใช้เนี่ยคือ Echo ทรี เนี่ยสามารถ stun บอสตัวพุชชี่ได้นะครับ ทุก phase เลยนะครับ ขอแค่กดฟรีฟรีทันเนี่ยก็ทำการ stun แล้วบอสใช้ skill ไม่ได้นะครับนะแล้วก็ลุมกระทืบได้เลยในจังหวะนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ Echo ทรี สามารถที่อยู่ใน tier A ได้นะครับ ตัวที่ อ่า พอจะมีความสามารถคล้ายๆกับ Echo ทรี ก็จะเป็นทางด้านของ The World ธรรมดานะครับ The World ธรรมดาเนี่ยที่มันผมให้อยู่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือ The World ธรรมดากับ The World Requiem เนี่ยมันจะหยุดเวลาเท่ากันนะครับ แต่ข้อเสียของ The World ธรรมดาเนี่ยคือหนึ่งเลย มันจะไม่สามารถที่จะรี cooldown ได้เร็วเท่ากับ The World Requiem นะ The World Requiem เนี่ยจะรี cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็หยุดเวลานานเท่ากันนะ แค่นั้นเลยนะครับ ต่อมาเราไปอยู่กันที่ tier S หรือว่า tier meta เลยก็ว่าได้นะที่ทุกคนควรจะมีจริงๆหนึ่งเลย Killer Queen Requiem ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่เอามีไปทำเพื่ออะไรว่า Killer Queen Requiem เนี่ยเป็นตัวแทงครับผมนะถามว่าทำไมครับด้วยความ passive ตายเกิดของมันเนี่ยจังหวะที่เราโดนเร่ง เร่งอ่าเร่งเวลาใช่ไหมแล้วกำลังจะ reset จักรวาลเนี่ยเราตีไม่ทัน เรามี Killer Queen Requiem อยู่แล้วเรายังไม่เสีย passive นะคุณผู้ชม อ่าแล้วจังหวะที่ว่าเราหมดเวลาแล้วมันฆ่าทุกคนตายหมดแต่ Killer Queen Requiem ก็จะไม่ตายนะมันก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วก็ยื้อบอสต่อได้นะครับ ทำให้เพื่อนคนที่เหลือเนี่ยสามารถที่จะมาเติมต่อได้นั่นเองนะคุณผู้ชม ต่อมาเป็นทางด้านของ Star Platinum Requiem นะครับ Star Platinum Requiem เนี่ยผมให้ tier นี้เพราะว่ามันมี move ใหม่นะครับถ้าที่ใครเห็น อ่าในตัวเซิร์ฟ test นะ Star Platinum จะมี move ทางด้านของ Star Raid เข้ามานะครับช่วยเพิ่ม damage ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็บวกกับการตีบูชี่เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถในการหยุดเวลานะครับ เพื่อทำการทำให้บอสเนี่ยมันหยุดนิ่งแล้วเราทำ damage ได้นั่นเองนะ ก็สำหรับ Star Platinum กับ The World เนี่ยผมก็จะไม่พูดมากแล้วกันถามว่า สอง ตัวนี้ใครดีกว่ากันเนี่ย ผมแล้วแต่ผมคิดว่าแล้วแต่คนนะ ส่วนตัวผมชอบ Star Platinum มากกว่า The World นะคุณผู้ชม โอเคครับ ไปตัวต่อไปเลยเป็นทางด้านของ Go E นะครับ อ่าเจ้า Go E เนี่ยที่อยู่ใน Tier S เลยเพราะว่าเป็นตัวทำ damage ในใน comp นี้เลยอย่างเช่น ผมจัดตี้เป็นทางด้านของอ่าหยุดเวลา สอง ตัว Killer Queen หนึ่ง ตัว แล้วผมใส่ Go E มา หนึ่ง ตัวเนี่ยถามว่า Go E ก็จะมีหน้าที่ในการที่ให้ Star Platinum กับ The World เนี่ยหยุดเวลาแล้ว Go E เป็นคนต่อย Seven Page Muda ทำ damage นั่นเองนะครับนะก็เลยทำให้ Go E เนี่ยได้อยู่ tier list ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคสำหรับการจัด tier list เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีประมาณเท่านี้แล้วนะครับผมนะ ก็ในระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่รออัปเดตเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปนั่งคิดกันได้เลยนะครับ ว่าเราจะเล่น comp ประมาณไหนเล่น Stand ตัวอะไร จะตียังไงก็ลองไปคิดกันดูนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับผม